ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณสาวครับ คุณสาวเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยปู่กับย่าของเรา มันทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้นกับครอบครัวของเรามาเรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นเราจึงต้องขอเล่าเท้าความไปถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อน ปู่ของเรามีพี่น้องทั้งหมด5คน สมมุติว่าชื่อปู่หนึ่งปู่สองปู่สามปู่สี่และปู่ของเรา ครอบครัวของปู่มีแต่พี่น้องผู้ชาย ซึ่งเกือบทุกคนต่างก็ตั้งรกรากสร้างครอบครัวอยู่ในละแวกเดียวกัน เว้นก็แต่ปู่หนึ่งซึ่งเป็นพี่คนโต บ้านที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้จึงรายล้อมไปด้วยญาติพี่น้องเลือดเนื้อเชื้อสายเดียวกันทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นญาติพี่น้องกันแต่ก็ไม่ค่อยรักสามัคคีกันเท่าไหร่ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ปู่หนึ่งเลือกที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่ส่งข่าวคราวถึงพี่น้องอีกเลย ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปู่หนึ่งไปอยู่ที่ไหน และญาติพี่น้องฝั่งปู่หนึ่งเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้าง ด้วยเพราะความไม่รักและไม่สามัคคีกันระหว่างพี่น้อง จึงทำให้เกิดเรื่องราวความน่ากลัวที่ครอบครัวเราต้องเผชิญ ปู่กับย่าของเราเป็นคนขยันมาก ทำอาชีพสุจริตทุกอย่างที่ได้เงิน ทั้งทำนา เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ปลูกผัก และเปิดร้านขายของชำจนสามารถซื้อที่ซื้อทางเพิ่มขึ้นได้ และสามารถส่งลูกเรียนในตัวอำเภอได้ ปู่กับย่าของเรามีลูกทั้งหมด4คน มีลุงโก ลุงจันทร์ พ่อของเรา และอาพร บรรดาพี่น้องของปู่เห็นว่าปู่กับย่าทำนั่นทำนี่แล้วประสบความสำเร็จ จึงพากันทำตาม ทั้งเลี้ยงหมู เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ปลูกผัก และเปิดร้านขายของชำ ซึ่งก็เปิดไม่ไกลกันนัก แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จและร่ำรวยเท่าปู่กับย่า ด้วยความที่ปู่กับย่าได้ดิบได้ดีจนเรียกได้ว่าเกินหน้าเกินตาพี่น้องคนอื่นๆ จนทำให้มีคนเกิดความอิจฉาริษยา จนถึงขั้นมาทำคุณไสยมนต์ดำใส่ เดิมทีสมาชิกในบ้านของเราไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งฐานะทางครอบครัวเราเริ่มแย่ลง กิจการต่างๆเริ่มมีปัญหา จนท้ายที่สุดแล้ว ปู่ของเราได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองด้วยการผูกคอตายในห้องนอน ตอนที่ปู่ตายนั้น เรายังอยู่ในท้องแม่ของเราอยู่เลย ตอนที่สัปเหร่อมาทำพิธีนำร่างปู่ลงมาจากขื่อนั้น สัปเหร่อได้บอกกับย่าของเราว่า มีคนทำของใส่บ้านของเรา เดิมทีย่าของเราไม่เชื่อ เพราะย่าเป็นคนไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ แต่พอมันเริ่มมีเรื่องแปลกๆและเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นหลายต่อหลายครั้ง จึงทำให้ย่าเริ่มเชื่อ แม่เล่าให้เราฟังว่า ก่อนที่ครอบครัวของเราจะเกิดภาวะวิกฤตที่บ้านก็เริ่มมีอะไรแปลกๆให้คนในบ้านได้พบเจอ ตอนนั้นพ่อของเราเป็นลูกคนแรกที่มีครอบครัว พ่อจึงพาแม่ไปอยู่ที่บ้านปู่กับย่าด้วย ส่วนพี่น้องคนอื่นๆของพ่อก็ยังอยู่กับปู่ย่า คนแรกที่ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆก็คืออภร มีอยู่คืนหนึ่ง ช่วงที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว จู่ๆแม่ก็ได้ยินเสียงของอภรร้องกรี๊ดขึ้นมาดังลั่นบ้าน ทุกคนต่างก็เปิดประตูห้องนอนออกมาดู ปู่กับย่ารีบวิ่งไปที่ห้องของอภร และทุกคนก็วิ่งตามปู่กับย่าไป เมื่อเปิดประตูห้องของอภรออกก็เห็นว่าอภรนั่งร้องไห้ตัวสั่นเทาที่มุมห้อง กว่าอภรจะได้สติหยุดร้องไห้แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนอื่นฟังได้ก็นานร่วมชั่วโมง อภรเล่าว่า ขณะที่อภรกำลังนั่งอ่านนิยายที่โต๊ะหนังสือนั้น อภรรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านหน้าต่างไป ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีอภรไม่สนใจ เพราะเคยมีนกกลางคืนหรือไม่ก็ค้างคาวบินผ่าน แต่ครั้งนี้ต่างจากทุกครั้ง เพราะเป็นลักษณะของการผ่านไปและผ่านมาหลายต่อหลายรอบ อภรจึงตั้งใจมองไปที่หน้าต่าง ผ้าม่านสีขาวเปิดปิดเป็นจังหวะตามแรงของพัดลมที่พัดส่ายไปส่ายมา มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนที่ไปมาอยู่หลังม่านนอกหน้าต่าง ลักษณะเหมือนคน แต่ห้องนอนของทุกคนอยู่ชั้นสอง ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมา อภรจึงลุกจากเก้าอี้ไปเปิดม่านที่หน้าต่างออกดู อภรเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนประจันหน้ากับอภรที่ด้านนอกหน้าต่าง ผู้หญิงคนนั้นผมยาวยุ่งเหยิง ใบหน้าดำคล้ำ ดวงตาสีแดง ด้วยความตกใจแบบสุดขีด อภรจึงกรีดร้องขึ้นอย่างสุดเสียง ในจังหวะนั้น ขาของอภรก็หมดแรงไปซะดื้อๆทำให้อภรต้องคลานหนีมาหลบอยู่ที่มุมห้องในสภาพที่ทุกคนเข้าไปเจอ หลังจากนั้นมาก็เริ่มมีคนเห็นนั่นเห็นนี่แปลกๆอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวเท่านั้น แม้แต่คนอื่นก็ยังได้พบเจออะไรแปลกๆที่บ้านปู่กับย่าของเราอีกด้วย น้าแป้ง น้องสาวของแม่รู้ว่าแม่กำลังตั้งท้องจึงเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเยี่ยมแม่ แต่น้าแป้งอยู่ที่บ้านปู่กับย่าของเราได้แค่เพียงคืนเดียวเท่านั้น แม่เล่าให้ฟังว่า ตอนที่น้าแป้งมาเยี่ยมครั้งนั้น น้าแป้งเดินทางมาถึงที่บ้านของเราช่วงเวลาเกือบ2 ทุ่ม โดยที่น้าแป้งนั่งรถรับจ้างเข้ามาที่บ้าน พอมาถึงที่หน้าบ้านน้าแป้งสังเกตว่าบนหลังคาบ้านปู่กับย่าของเรามีแสงสีเขียวลอยวนไปเวียนมา คนขับรถรับจ้างเองก็เห็น คนขับรถรับจ้างบอกกับน้าแป้งว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงผีตายโหงหรือเปล่า ทำไมมีวิญญาณผีตายโหงวนเวียนอยู่ น้าแป้งเองก็ตกใจ เมื่อน้าแป้งจ่ายเงินเสร็จ คนขับรถรับจ้างก็รีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว น้าแป้งยืนขนลุกซู่มองแสงสีเขียวนั้นอยู่ที่หน้าบ้าน พอตั้งสติได้ น้าแป้งก็รีบวิ่งเข้าบ้านไปตะโกนร้องเรียกแม่ของเรา ก่อนที่น้าแป้งจะเดินเข้าไปในตัวบ้าน น้าแป้งรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเดินผ่านด้านหลังน้าแป้งไป น้าแป้งจึงหันหลังกลับไปมอง น้าแป้งเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวกระเซาะกระเซิงกำลังเดินไปทางหน้าบ้าน แต่สักพักหนึ่ง ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเลือนลางและหายไป คืนนั้นน้าแป้งนอนกับแม่ ส่วนพ่อลงมากางมุ้งนอนข้างล่าง น้าแป้งจึงเล่าเรื่องที่น้าแป้งเจอให้แม่ฟัง แม่ก็เลยเล่าเรื่องที่อภรเจอให้น้าแป้งฟังเช่นกัน คืนนั้นแม่กับน้าแป้งนอนสะดุ้งทั้งคืน เพราะมีเสียงเคาะที่ผนังห้องดังเป็นระยะระยะ เช้ามาน้าแป้งก็รีบเดินทางกลับ เพราะเหตุการณ์ที่น้าแป้งได้พบเจอทำให้น้าแป้งไม่กล้าที่อยู่ต่อ แม่ของเราเองก็มักจะฝันแปลกๆแม่มักจะฝันว่า มีผู้หญิงผมยาวกระเซาะกระเซิงแต่งตัวซอมซ่อ เดินอยู่รอบๆตัวบ้าน แต่ในฝันของแม่นั้นแม่ไม่เคยเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นเลย ที่สำคัญก็คือ ทุกๆวันโกนและวันพระคนในบ้านมักจะได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบคละคลุ้งไปทั่วทั้งบริเวณ บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ ไม่ก็เสียงร้องโหยหวนกลางดึก และหมาในละแวกนั้นมันก็จะวิ่งมาเห่าหอนที่หน้าบ้านเป็นประจำ กิจการต่างๆของปู่กับย่าเริ่มย่ำแย่ ตอนขายหมูก็ถูกคนรับซื้อโกง ต่อมาไม่นานก็เกิดไฟไหม้โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ทำให้ไก่ถูกไฟคลอกตายจนหมด ทำนาก็ขาดทุน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูจะมีอุปสรรคไปเสียทุกอย่าง แม้แต่ร้านขายของชำก็ต้องเลิกกิจการไปเพราะลูกค้าเข้าร้านน้อยลง มีก็แต่ลูกค้าเงินเชื่อจนปู่กับย่าไม่มีเงินทุนมาซื้อของเข้าร้าน ที่นาที่เคยมีมากมายก็ต้องขายไป เหลือไว้เฉพาะแค่ทำกิน ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปี จนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งปู่ตัดสินใจแขวนคอตายในห้องนอน ตอนนั้นทุกคนในบ้านไม่มีใครทำใจได้เลย โดยเฉพาะย่าของเรา ย่าไม่ยอมให้ใครเอาเชือกที่ปู่ใช้แขวนคอตายลงจากขื่อเลย ย่าบอกแต่ว่าอยากให้ปู่อยู่กับย่าไปจนกว่าย่าจะตาย หลังจากที่ปู่ตายได้ไม่นานแม่ก็คลอดเรา พอแม่ออกจากโรงพยาบาลก็พาเรากลับบ้าน เราร้องไม่หยุดตั้งแต่แม่เหยียบย่างเข้าไปในบริเวณบ้าน จนสุดท้ายแล้วแม่ต้องพาเรากลับไปอยู่ที่บ้านของตากับยาย ตอนนั้นแม่เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งไม่ดีสิ่งลี้ลับภายในบ้าน จึงทำให้เราร้องไห้ไม่หยุด แต่ไม่นานนัก แม่ก็ต้องพาเรากลับมาอยู่ที่บ้านย่าเหมือนเดิม เพราะทนพ่อกับย่ารบเร้าไม่ไหว หลังจากที่ปู่ของเราตายไปได้ปีกว่าๆลุงจันทร์ก็มาตายตามปู่ของเราไป ซึ่งก็สาเหตุเดียวกันกับปู่ก็คือผูกคอตาย ลุงจันทร์ผูกคอตายที่สวนมะม่วงหลังบ้าน พ่อของเราเป็นคนเห็นศพเป็นคนแรก ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมลุงจันทร์ถึงตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง พูดถึงเรื่องของลุงจันทร์ หลังจากที่ลุงจันทร์ตายไป คนแถวนั้นต่างก็พากันล่ำลือถึงความเฮี้ยนของผีลุงจันทร์ จนไม่มีใครกล้ามาเหมาสวนมะม่วงของย่าเลย ว่ากันว่าใครที่เข้ามาในสวนมะม่วงแห่งนี้เป็นต้องเจอลุงจันทร์มาหลอกมาหลอนทุกราย เรื่องที่เห็นจะดังที่สุดเห็นจะเป็นเรื่องของพี่อีทและสมัครพรรคพวก พี่อีทเป็นเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน มีนิสัยค่อนข้างเกเร ชอบลักเล็กขโมยน้อย โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงที่มะม่วงให้ผลผลิต ชาวบ้านมักจะพากันไปนอนเฝ้าสวนมะม่วงของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้มะม่วงถูกขโมย แต่สวนมะม่วงของครอบครัวเราอยู่หลังบ้าน จึงไม่มีใครไปนอนเฝ้า ประกอบกับรู้ดีว่าลุงจันทร์ไปผูกคอตายใต้ต้นมะม่วงที่สวนหลังบ้าน ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากเข้าไปในสวนช่วงหลังเวลาพระอาทิตย์ตกดิน เพราะกลัวว่าจะเจอผีลุงจันทร์ คืนหนึ่ง พี่อีทและผองเพื่อนเข้ามาขโมยมะม่วงในสวนหลังบ้านของย่า แล้วก็เจอผีลุงจันทร์ จึงพากันวิ่งหนีจนป่าราบ พี่อีทนอนซมจับไข้หัวโกรนอยู่นานเกือบเดือน คำบอกเล่าจากปากเพื่อนคนหนึ่งของพี่อีทบอกว่า ตอนที่เดินเข้าไปในสวนก็พากันเห็นแล้วว่ามีคนอยู่ในสวน เพื่อนๆพยายามเตือนพี่อีทแล้วว่าให้ยกเลิกแผนการแล้วกลับออกไปก่อน เพราะเผื่อว่าเจ้าของสวนมีปืนเดี๋ยวจะพากันได้รับอันตราย แต่พี่อีทก็ไม่ยอมฟัง พี่อีทยืนยันจะซ่อนตัว จนกว่าคนคนนั้นจะออกไปจากสวนและค่อยลงมือเก็บมะม่วง ไม่นานนักชายคนนั้นก็เดินหายเข้าไปในความมืด พี่อีทและลูกน้องรีบพากันเอากระสอบออกมาช่วยกันเก็บมะม่วง ลูกน้องของพี่อีทคนที่เล่าให้เราฟังบอกว่า ในขณะที่กำลังจะกระโดดลงจากกิ่งของต้นมะม่วงนั้น สายตาก็ไปสะดุดกับร่างของชายคนหนึ่งที่กำลังเดินมาที่สวนมะม่วง ในมือของชายคนนั้นถือเก้าอี้พลาสติกมาด้วยตัวหนึ่ง ตอนนั้นเริ่มรู้สึกใจไม่ดี เพราะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าที่สวนมะม่วงแห่งนี้มีคนเคยผูกคอตาย แล้วชายคนนั้นก็ทำอะไรบางอย่างที่ต้นมะม่วงต้นหนึ่ง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงมา ร่างของชายคนนั้นห้อยต่องแต่งอยู่กับกิ่งมะม่วง ร่างนั้นค่อยๆหมุนมาทางด้านหลังสวนจนเห็นหน้าชัดเจนว่าเป็นลุงจันทร์ ในใจก็อยากร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวจะถูกจับได้ จึงได้แต่นั่งร้องไห้เงียบๆอยู่บนกิ่งมะม่วง จู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับว่ากิ่งมะม่วงที่ตัวเองนั่งอยู่นั้นมันขยับ เหมือนกับว่ามีคนกำลังปีนขึ้นมาบนกิ่งเดียวกัน พอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นลุงจันทร์กำลังปีนกิ่งมะม่วงขึ้นมาหา หน้าตาของลุงจันทร์อืดบวม ดวงตาโปนแทบจะหลุดออกจากเบ้า ทำให้เขาตัดสินใจกระโดดลงจากกิ่งมะม่วง ซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณเกือบ4 เมตร ทันทีที่ลงมาจากต้นมะม่วงได้ เขาจึงวิ่งหนีออกไปจากสวนทันที โดยไม่ได้สนใจว่าเพื่อนๆที่มาด้วยกันจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร พอหนีกลับมาจนถึงบ้านถึงได้รู้ว่าตัวเองเจ็บเท้า และเท้าบวมเป่งจนต้องไปหาหมอ หมอบอกว่ากระดูกข้อเท้าหัก อันที่จริงแล้วลูกน้องของพี่อีทไม่น่าจะเดินได้ด้วยซ้ำ แต่จนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าพี่อีทเจออะไร ถึงทำให้พี่อีทเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากนักเลงหัวไม้กลายมาเป็นเด็กก้นกุฏิตามหลวงพ่อที่วัดไม่ได้ห่าง หลังจากที่ลุงจันทร์ตายไปได้ประมาณเกือบ3 ปี ลุงโกก็มาตายตามไปอีกคน แน่นอนว่าสาเหตุการตายก็คือการผูกคอตาย ซึ่งมีคนไปพบศพของลุงโกที่โรงเรือนเลี้ยงหมูเก่าของย่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราทำให้ทุกคนเริ่มฉุกคิดถึงเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำที่มีคนเคยท้วงติงเมื่ออดีต ย่าเริ่มเข้าวัดหาที่พึ่งทางใจ หลวงพ่อที่วัดท่านเมตตาครอบครัวของเรามาก ท่านมาช่วยสวดปัดเป่า พรมน้ำมนต์ให้รอบบริเวณบ้าน ซึ่งก็พอช่วยบรรเทาได้บ้าง เพราะหลังจากที่หลวงพ่อท่านมาช่วยใหม่ๆแม่ของเราก็ไม่ฝันร้าย อาภรณ์ที่มักจะเจออะไรแปลกๆก็ไม่เคยได้พบเจอแบบเป็นตัวเป็นตนอีกแล้ว มีแค่เพียงกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นหอมฉุนเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะที่ยังพอสัมผัสได้บ้าง หลวงพ่อท่านก็แนะนำให้บ้านเรารักษาศีลห้า และหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ให้บารมีของพระท่านช่วยคุ้มครอง หลวงพ่อท่านช่วยแก้ไข หรือเรียกว่าถอนของให้ไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ ทุกคนในบ้านจึงพยายามทำตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำมา ตอนนี้ที่บ้านเหลือเพียงผู้ชายเพียงคนเดียว นั่นก็คือพ่อของเรา ย่ากลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับพ่อเหมือนที่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆ ย่าจึงขอให้พ่อบวช พ่อของเรายังไม่เคยบวชทดแทนคุณปู่กับย่า จึงไม่ลังเลที่จะทำตามที่ย่าบอก พอพ่อไปบวชที่บ้านก็เหลือกันแต่ผู้หญิง แต่ตอนนั้นทุกคนต่างก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อ จึงทำให้เราพออยู่กันได้ ตอนนั้นอาชีพของที่บ้านก็คือทำนาเพียงอย่างเดียว พอได้กิน พอได้ใช้จ่าย ไม่ได้เหลือเก็บ และไม่ได้มีใช้ฟุ่มเฟือย เหมือนพอประคองตัวอยู่ได้ ต่อมาพอเราโตขึ้น พอที่จะรู้เรื่องรู้ราวอะไรบ้าง เราก็เริ่มที่จะสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่แอบซ่อนอยู่ในบ้านของเรา ครั้งแรกเลยที่เราเจอผีในบ้านของตัวเอง เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยลืม ตอนนั้นเราน่าจะเรียนอยู่ประมาณชั้นประถมต้น ไม่ก็ป.2 ป.3 นี่แหละ เรานั่งเล่นอะไรสักอย่างในบ้านคนเดียว ย่า อาพร และแม่ของเรากำลังเตรียมข้าวของ เพราะจะนิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้าน จู่ๆเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินทะลุกำแพงออกมา แล้วนั่งยองๆอยู่ต่อหน้าเรา เราร้องตะโกนลั่นบ้านนะผีหลอก ทำให้ทุกคนต่างก็วิ่งมาหาเราทันที นั่นเป็นประสบการณ์การเห็นผีแบบเป็นตัวเป็นตนชัดเจนเต็มสองตาครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเราไม่เคยลืมเลย หลังจากวันนั้น แม่ของเราก็พาเราสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งปกติเราจะนอนเลย ถึงแม้ว่าแม่จะนั่งสวดมนต์อยู่ แต่เราก็ไม่ได้สนใจที่สวดมนต์กับแม่เลย แต่จะบอกว่าแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว เพราะในระหว่างที่เรากำลังหลับตาสวดมนต์นั่งสมาธิตามแม่ของเรานั้น เรารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาลูบที่ขาของเรา เราจึงลืมตาขึ้นมอง เราเห็นมือปริศนามาลูบที่ขาของเรา เป็นมือสีดำคล้ำ แห้งกร้าน ซึ่งไม่ใช่มือแม่ของเราแน่นอน เราก็ร้องกรี๊ดขึ้นเสียงดังลั่น แม่เองก็ตกใจ เราบอกแม่ว่าผีมาลูบขาของเรา แต่ที่เราตกใจมากกว่ามือปริศนานั้น ก็คือคำตอบของแม่ ซึ่งแม่บอกว่าไม่ต้องไปสนใจ เราจึงได้รู้ความลับของแม่ว่า อันที่จริงแล้ว ตอนที่แม่สวดมนต์แผ่เมตตานั่งสมาธิ แม่ก็เจออะไรแปลกๆเป็นประจำ จนวันหนึ่งแม่เลิกกลัว และเกิดความรู้สึกเคยชิน แน่นอนว่าเราทำอย่างที่แม่บอกไม่ได้ หลังจากนั้นมา เราไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอนกับแม่อีกเลย พอแม่สวดมนต์ก่อนนอน เราจะนอนคลุมโปงหันหลังให้แม่ เพราะเรากลัวว่าจะเจออะไรที่มันน่ากลัว เหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าน่ากลัวสุดๆจนไม่อยากอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว ก็คือมีอยู่คืนหนึ่ง เรานอนไม่หลับ เราเองก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เรานอนพลิกตัวกลับไปกลับมา จนเรารู้สึกว่าเราเห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เราคิดว่าเป็นแม่ จึงจะถามว่าแม่นอนไม่หลับหรอ แต่ตอนที่เรากำลังจะถาม เรารู้สึกว่ามีคนนอนอยู่ข้างๆเรา พอเราหันไปมองก็เห็นเป็นแม่ของเรานอนอยู่ ตอนนั้นหัวใจของเราเริ่มเต้นแบบแรง ในหัวคิดว่าถ้าแม่นอนอยู่ตรงนี้ แล้วใครนั่งอยู่ตรงนั้น ในเมื่อห้องนี้มีแค่เรากับแม่สองคน เรารู้สึกว่ามือเท้าเย็นไปหมด ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ แต่เราก็แอบมองไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง ในใจตอนนั้นก็ภาวนาให้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งไม่มีใคร จะได้สบายใจว่าที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เป็นเพราะว่าเราตาฝาด แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่เราคิด เรายังคงเห็นคนนั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ผู้หญิงคนเดิมที่เราเคยเห็นว่าเดินทะลุกำแพงมานั่งยองๆจ้องหน้าเรา คนที่ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง เธอกำลังใช้มือสางผมอย่างช้าๆ เราจำมือนั้นได้ดี มือสีดำคล้ำ แห้งกร้าน เราไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร กลัวว่าเธอจะรู้ว่าเราเห็น เราจึงกั้นหายใจ ค่อยๆขยับตัวไปชิดแม่ แล้วนอนคลุมโปง แต่เหมือนว่าการกระทำของเราจะอยู่ในสายตาของเธอตลอด เราได้ยินเสียงเก้าอี้ของโต๊ะเครื่องแป้งเลื่อนดังคลืดหนึ่งครั้ง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าของคนเดิน เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนว่าเข้ามาใกล้เรามากขึ้น เราใช้มือของเรากำเสื้อแม่ไว้แน่น หัวใจเต้นแรงและเร็ว เหงื่อเริ่มออก เรานอนอยู่กับความรู้สึกหวาดกลัวแบบนั้นตลอดทั้งคืน ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่บ้านของย่า มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆและเรื่องราวที่น่ากลัวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เราเคยชวนแม่ไปอยู่ที่อื่น แต่แม่ไม่ไป เรารู้ว่าแม่ยังคงเป็นห่วงพ่ออยู่ จนกระทั่งพ่อป่วยและตายจากเราไป แม่จึงพาเรากลับมาอยู่ที่บ้านตากับยาย เราจึงได้ออกมาจากบ้านหลังนั้น เราไม่รู้ว่าเรื่องที่มีคนทำคุณไสยมนต์ดำใส่ครอบครัวของเรานั้นมันเป็นความจริงหรือไม่ และใครเป็นคนทำ แต่ที่เรารู้แน่ๆก็คือผีมีอยู่จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ